สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณ Kru pim อีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนการเรื่องหน่วยวันขึ้นปีใหม่ค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะเป็นปีใหม่แล้ว เรามาทำความรู้จักปีใหม่กันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้กัน คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆอยากฟังกันไหมคะ ถ้าอยากฟังแล้ว เราไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
กุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันปีใหม่ เรื่อง Happy Kids ภาพ นพดล คำจรไพศาล
กุ๋งกิ๋งแสนเบิกบาน เตรียมแต่งบ้านไว้รับรอง รวมมิตรญาติพี่น้อง ร่วมฉลองส่งท้ายปี แม่เตรียมซื้ออาหารทั้งคาวหวานจัดเต็มที่ ผักผลไม้เลือกอย่างดี พ่อช่วยชี้เดินเพลินใจ ยามค่ำสองข้างทาง แสงแพรวพรางสว่างไสว ระยิบระยับประดับไฟ สวยจับใจรับเทศกาล รุ่งเช้ารีบช่วยกัน ขมีขมันตกแต่งบ้าน สายรุ้งประดับงาน ยิ้มเบิกบานรอเวลา ทุกคนอิ่มเอมใจ ญาติใกล้ไกลมาพร้อมหน้า พูดคุยกันเฮฮา กินอิ่มหนำสำราญใจ มาถึงช่วงสำคัญ ลุ้นของขวัญวันปีใหม่ กุ๋งกิ๋งยิ้มดีใจ ได้กล่องใหญ่ไปครอบครอง โอ้โห กุ๋งกิ๋งได้กล่องของขวัญกล่องใหญ่เลยค่ะเด็กๆ เที่ยงคืนใกล้เข้ามานับเวลาเตรียมฉลอง ทุกคนคอยจ้องมอง สี่สามสอง พลุพร่างพราว สวัสดีปีใหม่ ทุกข์หมดไปสุขยืนยาว แสงพลุส่องสกาว ทุกคนกล่าวคำอวยพร กุ๋งกิ๋งเริ่มตาปรือ แม่จูงมือส่งถึงหมอน หนูน้อยล้มตัวนอน หลับตาพริ้มยิ้มสุขใจ รุ่งเช้าตื่นไปวัด พ่อแม่จัดของเตรียมไว้ หนึ่งมกราคมขึ้นปีใหม่ บุญส่งให้ใจชื่นบาน อิ่มบุญอบอุ่นใจ เพลงปีใหม่ดังขับขาน ทุกคนยิ้มเบิกบาน สุขสำราญวันปีใหม่เอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานของคุณครูสนุกไหมคะ นิทานของคุณครูเกี่ยวกับวันขึ้นปี ใช่แล้ววันขึ้นปีใหม่กุงกิ่งพาเด็กๆไปทำอะไรนะ พาไปซื้อของตกแต่งบ้าน พาไปนับเขาดาว ตื่นเช้ามาก็พาไปทำบุญใส่บาตรใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปรู้จักวันขึ้นปีใหม่ให้มากกว่านี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ